นี่นะครับคุณผู้ชม ตีหนึ่งแล้วนะครับนะน้องเบสก็ยังไม่นอนเลย ยังอ้อนคุณพ่ออยู่นี่ ใครอ้อนคุณพ่ออยู่ ทำไมอะลูก เนี่ย บทจะอ้อนก็อ้อน เวลางอนนี่โอ้ หน้าฟุบลงกับที่นอนเลย เวลางอนนะครับเวลาที่เขางอนนะคุณพ่อก็ นะ เขางอนเรื่องที่คุณพ่อนะไม่แต่งตัวให้ นะ ให้คุณแม่แต่งให้ เพราะว่าเริ่มโตแล้วนะคุณพ่อก็จะให้คุณแม่นะพยายาม แต่งตัวให้ก็ไม่ยอม ก็จะโวยวายบ่นงงเงงงงเงงงงเงงใส่คุณแม่ นะตามภาษาเขานะยังบ่นไม่รู้เรื่องแต่ใจความได้ว่า นะอยากให้คุณพ่อนะเปลี่ยนชุดให้ใส่ชุดให้นะ พอคุณแม่ทำก็บ่นมองหาคุณพ่อ นะพอเจอคุณพ่อทีนี้ก็จะร้องเบะปากใส่ นะหันหน้าหนีร้อง นี่แกงทำเป็นไม่รู้ แกงทำเป็นไม่ได้ยินทำเป็นดูดเสียง เห็นไหมนี่เห็นนะรู้ รู้ว่าคุณพ่อพูดถึง นะใครขี้อ้อนนะ ใครขี้อ้อน แล้วใครขี้งอนด้วย หนูแหละขี้งอนเวลา พ่อนะอาบน้ำให้แล้วก็ไม่ได้ ใส่ชุดให้นะไม่ได้เปลี่ยนชุดให้ให้คุณแม่เปลี่ยนหนูก็จะงอน ใช่ไหม นะยอมรับมาซะดีๆใช่ไหม ใช่ <laughs> หนูอ่ะนั่นแหละ งอนพ่อแล้วก็หนูก็ทำยังไงงอนพ่อ ก็จะบ่นใช่ไหมหนูก็เบะปากแล้วก็หนูก็บ่นใช่ไหม หนูโตแล้วนะ หนูก็ให้คุณแม่ใส่ให้ได้นะลูกนะ ใช่ไหม เนี่ยนะครับคุยก็รู้เรื่องอะไร เพียงแต่เขายังคุยไม่ได้ นะ พอถาม ย่าเวลาหิว นมคุณแม่นะถามเขาก็บอก นะเขาก็ ได้รู้เรื่อง เพียงแต่ยังสื่อสารหรือคุยไม่ได้ เวลาเรียกชื่อก็รู้เรื่อง นะนิ้วพ่อกินไม่ได้ลูก <laughs> อยู่6 เดือนกว่าแล้วนะ ตอนนี้ก็กินข้าวแล้ว น้องเบสกินข้าวแล้วนะครับ จะนอนอีกทีนู่นนะครับนะตี 3ตี 4นะ แล้วก็ตื่นอีกทีนู่นสายๆ ช่วงนี้นะตื่นมาเล่นแล้วก็กินนมคุณแม่ ทำไมอ่ะลูก <laughs> ใครนะขี้อ้อน ใครขี้อ้อน ใครงอนพ่อ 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 ดูนี่ งอนพ่อเขา อันนี้เวลาอารมณ์ดี เวลาอารมณ์ไม่ดี โอ้ย หันหน้าหนีออกนะงอนเป็น ใช่ไหม <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามน้องเบสศรัญญา นะคุณพ่อคุณแม่ก็จะพยายามอัปเดต นะเวลาน้องเบสตื่นมาก็จะพยายามอัปเดตให้คุณผู้ชมที่ติดตามได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็เนี่ยนะครับ <laughs> ก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ